มีโปรออกรถ 5,900 บาทนะคะ แถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลย หรือลูกค้าจะเลือกออกรถ0บาทก็ได้นะคะ เราก็มีชุดแต่งอีกแบบหนึ่งให้กับลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลฟ้านะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะไปส่งรถที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ลูกค้าแฟนเพจจากสระบุรีเลยนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตใส่แมสหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศฝุ่น PM เยอะมากค่ะนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูรถก่อนที่จะไปส่งมอบที่สระบุรีกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Attrage Smart ค่ะ Attrage ตัวท็อปล่าสุดนะคะกระจังหน้าจะเป็นสีแดงตัดดำแบบนี้เลยนะคะ จะรู้เลยนะคะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปฟ้าแถมโลโก้ให้กับลูกค้านะคะ โลโก้สีบรอนซ์แล้วก็จะมีคาดแดงให้ด้วยนะคะที่ตัว A โอเคค่ะ มาถึงตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวสเกิร์ตฟ้าแถมเป็นของชุด Sport Rider ให้ลูกค้า ด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำตัดกับแดงนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ จะเป็นล้อแม็กตัดสีโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 15 ฟ้าแถมคิ้วกันสาดนะคะ รอบคันให้กับลูกค้าค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างลูกค้า request มานะคะ สีแดงตัดกับดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้แตกต่างจากคันอื่นยังไง มาชมกันค่ะ ไฮไลท์สำคัญของคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านหลังค่ะ เพราะว่าสั่งทำสีพิเศษมานะคะดำตัดกับบลอนด์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นท่อคู่ แต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าอยากแต่งแบบไหนแจ้งเราได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งนะคะ ที่ฟ้าแถมให้ลูกค้าเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวครีบฉลามนะด้านบนนะคะ เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าด้วย จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ สนใจรถ Attrage ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ หรือว่าตัวท็อปนะคะ เรามีโปรออกรถ 5,900 บาทนะคะ แถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลย หรือลูกค้าจะเลือกออกรถ0บาทก็ได้นะคะ เราก็มีชุดแต่งอีกแบบหนึ่งให้กับลูกค้า วันนี้นะคะฟ้าต้องขอตัวลาไปส่งรถลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ